สวัสดีครับ <coughs> รายการวันนี้ขอตั้งชื่อว่า สามสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากที่สุดในชีวิตนะครับ ครับผมมีอยู่ 3 สิ่งเท่านั้นนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของครูใจปืนหลีหรือว่านายเจเท่านั้นนะครับ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจเรื่องของ สนใจฟังเรื่องของในเรื่องของความรู้ก็ ในการพัฒนาตัวเองก็ลองฟังดูนะครับ 3 สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ 1. ในเรื่องของสุขภาพ 2. ในเรื่องของ การจัดการการเงินนะครับ ไม่ใช่การเงินนะครับ ไม่ใช่ว่าการเงินสำคัญ ไม่ใช่ว่าเงินสำคัญ แต่การจัดการการเงินนะครับ 3 ก็คือในเรื่องของ การให้ความสำคัญกับคนรอบข้างนะครับ ที่ผมว่าสุขภาพสำคัญนั้นนะครับ ก็คือ คนเราเนี่ย ถ้าเรามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบล่ำสำแบบกล้ามใหญ่เลยนะครับ ก็คือเอาที่สุขภาพกายก่อนนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะครับ ก็คือว่า เราพักผ่อนเพียงพอ กินอาหารดีกินอาหารดีเนาะแล้วก็ออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยผมไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งต้องออกสัก2วันเนาะสัก2ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ตีประมาณสัก ชั่วโมงอะสักชั่วโมงหนึ่งอย่างน้อยก็เดินเดินหรือว่าวิ่งจะเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งบ่อยๆ ก็ข้อเท้าก็จะเสื่อมเนาะแต่ควรจะเลือกรองเท้าที่ดีๆ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายบ่อยใช่ไหมสิ่งแรกที่คนอื่นจะเห็นก็คือเออไอคนนี้รู้สึกสดชื่นว่ะ รู้สึกสดชื่นว่ะมันแบบมัน fresh อ่ะมัน fresh แล้วก็คือคนที่เขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยอายุจะเยอะกว่าคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย อายุจะยืดขึ้นอีกหน่อย แล้วก็ มันจะเขาเรียกว่าอะไรเดียมันดูสมมาตรดี มันดูแบบแข็งแรงดูแบบอายุ เขาเรียกว่าอะไรหน้าตาจะดูแบบเด็กกว่าอายุจริงนะครับ ก็คืออันนี้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ แต่คือที่แน่ๆก็คือการที่เราออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ยการที่เราออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ มันจะทำให้เราสดชื่น มันจะทำให้เราสดชื่น การเราคิดอะไรก็ไว พูดอะไรออกมาก็ดี อารมณ์ไม่เสียบ่อย อารมณ์ไม่ฉุนเฉียวนะครับ อารมณ์ไม่ฉุนเฉียว นี่คือ ข้อที่เห็นได้จากการออกกำลังกายนะครับ การที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยทีนี้การที่มีสุขภาพจิตดีนะครับ ก็คือ มันจะทำให้อย่างน้อยเราไม่คิดมาก เราไม่คิดมาก แล้วก็พอเราไม่คิดมาก เราก็ได้นอนแบบเต็มอิ่ม พอเรานอนเต็มอิ่มเนี่ยวันรุ่งขึ้นที่เราตื่นมา เราจะมี energy ในการทำงาน พอเราได้นอนพักผ่อนเพียงพอแล้วนะเราจะทำอะไรเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เบลอพอไม่เบลองานที่เราทำมันจะออกมาดี การที่เราเครียดเนี่ยพอเราเครียดมันสะสมเนี่ยเราต้องการที่จะคนที่เครียดเนี่ยมันจะ อารมณ์เสียบ่อยฉุนเฉียวบ่อยเพราะว่ามันเก็บกดเนาะมันเก็บกดมันไม่รู้จะไปลงที่ไหน มันก็เลยแบบเวลามีเรื่องนิดหน่อยมันจะ แบบพุ่มพามออกมานะอันนี้คือข้อเสียนะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้คือเราควรจะให้ความสำคัญกับสุขภาพนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพดีเนี่ยเราไม่ป่วยเนี่ยมันเป็นความสุขที่โอ้เยี่ยมยอดมากเลยนะถึงแม้เราจะไม่มีเงินเยอะก็ตาม ข้อที่ 2 การให้ความสำคัญกับการจัดการการเงินนะครับ ฟังดีๆนะครับ การจัดการการเงินนะครับ ก็คือไม่ใช่การเงินนะก็คือการที่เรามีการจัดการการเงินที่ดี ถ้าสมมติว่าเงินเดือนของเราได้มา10,000ใช่ไหมครับ เราจัดการยังไง มันอยู่ที่เราจัดการยังไง 1 เรามี emergency fund ไหม emergency fund ก็คือเงินสำรองฉุกเฉินที่เอาไว้แบบยามเราเจ็บป่วยแบบไม่ได้ตั้งใจนั้นเรามีเท่าไหร่ 2เนี่ยเรามีเขาเรียกว่าอะไรเงินที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเงินเอาไว้แบบ ว่า เงินแบบนี้นิดนิดเราจัดการเงินนิดเท่าไหร่ก็คือเงินที่เราเอาไว้แบบจ่ายค่าห้องค่าอะไรเนี่ย3เนี่ยก็คือการที่เราเงินที่เอาไว้ให้ความสุขส่วนตัวนะครับ คนที่ไม่มีการจัดการการเงินเนี่ยเวลาที่แบบมันเป็นอะไรมามันแทบจะล้มละลายเลยนะกับประกอบกับคนที่มีจัดการการเงินที่ดีเนี่ยมันแบ่งเงินเป็นก้อนเป็นก้อนนะถึงแม้มันเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน หรือว่าตกงานอย่างกระทันหัน มันก็เอาเงินก้อนนั้นมาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ได้เงินมาก้อนหนึ่งเราควรที่จะเฉลี่ยเงินไว้เป็นกองเป็นกองนะครับ ว่าเออกองนี้เอาไว้ให้ใช้ส่วนตัวอีกกองเนี้ยเอาไว้ให้แบบเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ยามฉุกเฉินไอ้กองเนี้ยเอาไว้ยามก็คือเงินนี้เงินที่เราต้องใช้ทุกเดือน นะครับ ก็คือเราควรที่จะจัดสรรเงินไว้นะครับ คือ ที่ว่าทำไมเราต้องมี emergency fund ก็อย่างว่าถ้าเราตกงานถ้าเราเป็นอะไรเจ็บป่วยมากระทันหันเนี่ยเราจะเอาเงินก้อนนั้นไปแบบเขาเรียกว่าอะไร ไปใช้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดหนี้คนอื่น ได้ต้องยืมหนี้ยืมสินจากคนอื่นนะถ้าเราการยืมหนี้จากคนอื่น การยืมหนี้ยืมสินจากคนอื่นเขาก็จะดูถูกเราประมาณอย่างทำไมทำงานไม่มีเงินวะ ข้อ2การที่เราแบ่งเงินไว้ให้ตัวเองเนี่ยก็คืออย่าเก็บเงินจนแบบ เก็บเงินจนตัวเองลำบากอ่ะอยากจะได้อะไรเราก็ซื้อไปเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะอยากจะกินอะไรบางคนนี่เก็บเงินแบบไม่กล้ากินไม่กล้าใช้อย่าเลยครับ เงินที่เราหามาเราต้องใช้ด้วยตัวเองอย่าหาเงินเพื่อที่จะเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวรักษาตัวเองในโรงพยาบาลอย่างเดียว อันนี้คือการจัดการการเงินความสำคัญในการจัดการการเงิน3เนี่ยความเขาเรียกว่าอะไรดีความสำคัญกับคนรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ ก็คือ นอกจากตัวเราต้องช่วยตัวเราแล้ว เราก็ต้องมีคนที่คอยช่วยเหลือเรา ซัพพอร์ตเราในบางสิ่งบางอย่าง หนึ่งเนี่ย ซัพพอร์ตในเรื่องที่แบบว่าเราป่วยเขาก็พาเราไปโรงพยาบาล แบบสองเนี่ย แบบเขาเรียกว่าอะไร ซัพพอร์ตในทางจิตใจ บางคนเนี่ย เราไปคุยกับเขาเนี่ย เขามีความรู้กับเรา เราเครียดเราไปคุยกับเขา เขาอาจจะเคยประสบปัญหาในเรื่องนั้นมา เขาก็รับปรึกษาเราได้ การมีกัลยาณมิตรที่ดี หรือว่าเพื่อนที่ดี ดีมากนะครับ การที่มีเพื่อนเขาเรียกว่ามิตรแท้คนหนึ่งเนี่ย ยังดีกว่าที่เรามีศัตรูเป็นร้อยเลย เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ ก็คือมันช่วยได้ในหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ เพื่อนที่ดีนะครับ เพราะว่าในชีวิตของเรา ในวัยรุ่นยุคสมัยเนี่ย เราก็อยู่กับเพื่อนซะส่วนใหญ่ แทนที่จะอยู่กับ มากกว่าที่เราจะอยู่กับครอบครัว ที่เราจะอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ ก็คือเราควรจะให้ความสำคัญกลุ่มพวกเนี้ย ยามที่เขาตกทุกข์ เราก็ไปช่วยเขาในเวที่เราพอจะช่วยได้นะครับ เงินก้อนนั้นถึงแม้ว่าเราต้องจัดสรรไว้อะ เราต้องจัดสรรไว้นะครับ นี่ครับ สามสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับ ก็สำหรับท่านก็ให้ความสำคัญมากที่สุด สามสิ่งในชีวิตมีอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ อยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ